ประจำเดือนมาบางทีมาเป็นเดือนบางเป็นเดือนหายหายไปเป็นเดือนสองเดือนแต่ท่านนี้บอกว่ามาเร็วไปเร็วเคลมเร็วมาวันเดียวแล้วหายไปเลยครับอาจารย์อย่างนี้ถือว่าผิดปกติไหมครับ
คือประจำเดือนนะครับมาวันหนึ่งมาสองวันนี่ก็ถือว่ามานะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลมากนะครับการที่ประจำเดือนมาเยอะมามากเนี่ยนะครับอย่างที่บอกแล้วเกินมาเกินเจ็ดวัน
อืม
พวกนี้เนี่ยทำให้เกิดภาวะซีดโลหิตจางอ่อนเพลียง่ายและที่สำคัญพวกนี้มักจะมีพยาธิสภาพที่ผนังมดลูกนะครับ
ครับผม
ถ้ามาเพียงเล็กน้อยก็ถือว่าโอเคละครับมาเดือนละครั้งก็ถือว่าสบายใจได้นะครับพวกนี้มันเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายเราด้วยนะครับบางคนค่อนข้างผอมทำงานหนักเนี่ยประจำเดือนก็จะมาไม่เยอะ
อืม ครับ ครับ
ทางการแพทย์เนี่ยเราไม่ค่อยกลัวนะครับประจำเดือนมาน้อยเรากลัวพวกประจำเดือนมาเยอะเป็นสึนามิมาเป็นก้อนเป็นชิ้นตับมาทีนึงเปลี่ยนผ้าอนามัยกันทุก
ครับ
สองสาม ชั่วโมงอย่างเงี้ยไม่ดีครับอันตราย
ครับผม เออครับผมอาจารย์อย่างนี้ก็สบายใจได้นะมาเร็วแบบนี้หายไปเร็วแล้วไม่ได้มีอาการปวดร่วมด้วยก็ถือว่าเป็นโชคดีนะฮะบางคนออกมาเยอะเกินไปก็ดูแล้วจะเป็นอันตราย
ครับ เดี๋ยวนี้สมัยนี้ผู้หญิงยุคใหม่นะครับผู้หญิงที่ทำงานเนี่ยเขามักจะไม่ค่อยชอบมีประจำเดือนเยอะนะครับ
ครับผม ครับผม
เพราะว่าท่องไว้เลยนะครับประจำเดือนไม่ใช่เลือดเสียไม่ใช่เลือดชั่วนะครับ
ครับผม
ประจำเดือนมันก็คือผนังของเยื่อบุโพรงมดลูกหรือวอลเปเปอร์ที่มันมีการหลุดลอกมา
อืม
ผนังหนาเกินไปก็จะทำให้ประจำเดือนมานานผนังบางดีครับไม่ค่อยมีปัญหาอะไรประจำเดือนก็จะมาไวหมดไวครับ
ครับผม